สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์เอกณัฐธรดอกจันพิลมครูฝึกอบรมเทคนิคนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หูดูแลรถนะครับ รายการที่จะแนะนำท่านผู้ชมดูแลแทรกเตอร์คูโบต้าได้อย่างถูกวิธีนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตรวจเช็คแทรกเตอร์ในกรณีที่เครื่องยนต์ความร้อนขึ้นสูงนะครับ ถ้าเราไม่มีการตรวจเช็คจะส่งผลให้กับเครื่องยนต์ขณะทำงานนะครับ ความร้อนขึ้นสูง ก็จะทำชิ้นส่วนเสียหายทำให้เกิดการสึกหรอ และก็เครื่องยนต์น็อกดับได้ขณะทำงานทำให้เราไม่สามารถทำงานต่อได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีวิธีการตรวจเช็คอย่างไร เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือนะครับตรวจเช็คที่แผงหน้าปัดได้เลยนะครับ ว่าเข็มอุณหภูมิความร้อนขึ้นระดับเกินครึ่งหรือไม่นะครับ และบางรุ่นก็จะมีเสียงเตือนนะครับ เป็นสัญญาณว่าถ้าเครื่องยนต์ความร้อนขึ้นสูง จะมีเสียงเตือนตีดตีดตีดนะครับ เพื่อให้เราทราบว่าความร้อนขึ้นสูงนะครับ เมื่อเราตรวจเช็คแล้วแทรกเตอร์มีความร้อนขึ้นสูง เกินครึ่งของขีดวัดอุณหภูมิความร้อนนะครับ หรือมีเสียงเตือนนะครับ จอดแทรกเตอร์แล้วอย่าเพิ่งดับเครื่องยนต์นะครับ ถ้าเราดับเครื่องยนต์กระทันหันหรือว่าทันที ความร้อนจากเสื้อสูบก็จะทำให้ลูกสูบเกิดความสึกหรอได้พักนะครับ สองถึงสาม นาทีนะครับ เพื่อให้เครื่องยนต์ปรับสภาพความร้อนให้มันใกล้เคียงต่ำลงมานะครับ อุณหภูมิของเครื่องยนต์ให้ได้ลดลงแล้วนะครับ แล้วก็ทำการดับเครื่องยนต์นะครับดับเครื่องยนต์นะครับ เสร็จแล้วเราจะไปทำการตรวจเช็คเครื่องยนต์กันนะครับ ว่าว่าสาเหตุของเครื่องยนต์ความร้อนขึ้นสูงเนี่ยเราต้องเช็คจุดไหนบ้างนะครับ จุดแรกที่เราจะมาตรวจเช็คกันนะครับ ก็คือตะแกรงฝาครอบเครื่องยนต์นะครับ ขณะที่เราทำงานนะครับพัดลมเครื่องยนต์เป็นพัดลมดูดนะครับ จะดูดเอาฟางหรือว่าเศษหญ้าเข้ามาติดที่ตะแกรงทำให้แผงไปอุดตันนะครับทำให้อากาศไม่ถ่ายเทเข้าไปในเครื่องยนต์ ส่งผลให้เครื่องยนต์ร้อนได้นะครับ เราต้องทำความสะอาดนะครับ ใช้ผ้าหรือว่าลมนะครับในการทำความสะอาดนะครับ ที่ตะแคงตะแกรงด้านหน้า เพื่อให้ลมสามารถถ่ายเทได้ดีก่อนจุดแรกเลยนะครับ ต่อไปครับจุดที่สองนะครับ เราจะตรวจเช็คด้านในกันนะครับ ว่าแผงตะแกรงเป็นยังไงครับทำการเปิดฝา ครอบเครื่องยนต์ออกนะครับ เราจะเจอแผงตะแกรงชั้นที่สองนะครับ คือแผงตะแกรงหม้อน้ำ ให้เราทำการถอดชุดแผงตะแกรงหน้าหม้อน้ำออกมานะครับ ลักษณะนี้นะครับ ยกขึ้นแล้วก็ดึงออกมานะครับ ในขณะใช้งานนะครับ จะมีฝุ่นหรือว่ามีเศษฟางนะครับ ก็ให้เราทำความสะอาดโดยการใช้ผ้านะครับ ตรวจเช็คนะครับ นะ แล้วก็ตรวจเช็คด้านหน้าของแผงนะครับ จะต้องไม่มีเศษหญ้าหรือว่าเศษฝุ่นนะครับ นะครับ ถ้ามีก็ใช้ลมเป่าหรือว่าเศษผ้าทำการความสะอาดออก นะครับนะแล้วก็ตรวจเช็คต่อไปนะครับ เราจะทำการตรวจเช็คแผงตะแกรงจะต้องไม่มี สิ่งอุดตันนะครับ ให้เราตรวจเช็คไปในตัวเลยนะครับนะ หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็ทำการประกอบเข้าไปนะครับนะ ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมลักษณะนี้นะครับนะ ต่อไปเราจะทำการตรวจเช็คระดับน้ำในหม้อพักนะครับ ว่าอยู่ในระดับค่าที่กำหนดหรือไม่นะครับน้ำในหม้อพักต้องอยู่ในระดับค่าที่กำหนด นะครับก็คือขีดบน ถ้าระดับน้ำไม่อยู่ในขีดบนนะครับให้เราเติมน้ำให้ได้ระดับนะครับจุดต่อมาก็จะเป็น ฝาหม้อน้ำวิธีการก็คือถอดฝาหม้อน้ำออกมานะครับโดยการกดลงไปแล้วก็บิดนะครับ ทวนเข็มนาฬิกา นะครับลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดึงฝาหม้อน้ำออกมานะครับ แล้วเราทำการตรวจเช็ค นะครับยางตรงนี้ฮะ แผ่นยางสีดำตรงนี้นะครับ นะฮะ ถ้าแผ่นยางสีดำตัวนี้มันเกิดการขาด หรือว่าเสียรูปเมื่อไหร่หรือว่าแข็งเมื่อไหร่ให้ทำการเปลี่ยนฝาทั้งชุด นะครับเพราะจะส่งผลทำให้ ยางตัวนี้มีหน้าที่เพื่อปิดไม่ให้น้ำเกิดการออกมาที่ฝาหม้อน้ำได้นะครับ นะตัวนี้นะฮะสำคัญเลยนะครับแผ่นยางเสียหรือว่าเสียรูปเมื่อไหร่ให้ทำการเปลี่ยนฝาใหม่เลยนะครับนะ วิธีการเปลี่ยนฝาก็ดูนะครับ ฝาจะมีหมายเลขบอกอยู่นะครับให้ตรงรุ่นนะครับ ศูนย์จุดเก้า ก็เอาฝารุ่นที่มี ศูนย์จุดเก้า มาใส่นะครับ เพื่อให้แรงดันของสปริงในการใช้งานกับฝารุ่นนี้กับหม้อน้ำรุ่นนี้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ หลังจากเราตรวจเช็คแล้วครับฝาหม้อน้ำดีนะครับใช้ได้นะครับสปริงไม่ขาดไม่หัก นะครับตรวจเช็คสปริงไม่หักแล้วครับตรวจเช็คสปริงสูญญากาศ นะครับไม่เสียนะครับใช้งานได้ก็ปิดฝาเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ กดลงเสร็จแล้วก็บิดนะครับตามเข็มนาฬิกา ลักษณะนี้นะครับ จนสุดนะครับ เมื่อสุดแล้ว แกนของฝาหม้อน้ำนะครับจะเป็นลักษณะขนานกับตัวฝาหม้อน้ำแสดงว่าเราปิดได้แน่นแนบสนิทนะครับแล้วทำการตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าฝาแน่นหรือไม่แน่นนะครับอ่าโอเคครับนี่ถือว่าแน่นนะครับใช้ได้ ครับจุดต่อไปนะครับเราจะทำการตรวจเช็คสายพานพัดลมนะครับถ้าสายพานพัดลมหย่อนก็จะส่งผลให้กับเครื่องยนต์ร้อนได้เลยครับเพราะว่าทำให้พัดลมหมุนได้ช้าลงนะครับดูดอากาศผ่านหม้อน้ำได้น้อยลงนะครับก่อนที่เราจะทำการตรวจเช็คสายพานพัดลมนะครับก็ต้องทำการถอดชุดตะแกรงตรงนี้ออกก่อนนะครับเมื่อเราถอดตะแกรงเสร็จแล้วนะครับเราจะทำการตรวจเช็คความตึงสายพานพัดลมนะครับ โดยการใช้นิ้วกดนะครับ ตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็ใช้ฟุตเหล็กในการวัดนะครับระยะต้องได้ค่าตาม คู่มือการใช้งานนะครับ อ่านะครับหลังจากการตรวจเช็คแล้วนะครับสายพานหย่อนนะครับเราต้องทำการปรับตั้งเพื่อให้ได้ ค่ามาตรฐานนะครับตามคู่มือการใช้งาน ซึ่งคลิปวิธีการปรับตั้งสายพานพัดลมนะครับผมได้แนะนำในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ เราสามารถย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอได้เลยนะครับวิธีการปรับตั้งต้องทำยังไงนะครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเทคนิคในการตรวจเช็ค เครื่องยนต์ความร้อนขึ้นสูงนะครับของ tractor นะครับ ก็วิธีการนะครับในการตรวจเช็คนะครับจะเห็นได้ว่านะครับเราต้องมีการบำรุงรักษานะครับหรือว่าตรวจเช็คตะแกรงแผงหม้อน้ำต้องไม่ตันนะครับสายพานต้องไม่หย่อนนะครับอ่าแล้วก็มีการตรวจเช็ค อุณหภูมิของเครื่องยนต์นะครับอยู่สม่ำเสมอเพื่อยืดอายุการใช้งานของ tractor นะครับ คลิปหน้าผมจะมีเทคนิควิธีการตรวจเช็คในหัวข้ออะไรอย่าลืมติดตามรับชมได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามเทคนิคดีๆแบบนี้ก็ได้อีกนะครับ หากมีคำถามหรือ ข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์มาด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ